เกม แย่งรองเท้าจากไข่ เอ้าพี่ตังพี่แตมแย่งเลย
แย่งเอามาไว้
นับแม่จะนับ1 ถึง 60นะ1 2 3 4 5 6เร็วๆสิเร็วๆเร็วๆเร็วๆโกบอลโกบอลไปแย่งรองเท้าสิ
แย่งมาไว้แย่งไว้
โกบอลไปแย่งรองเท้าสิ โกบอลไปแย่งรองเท้าเร็วๆแย่งรองเท้ามาจะไปตีเลย ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เร็ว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  โกบอลไปแย่งมา เร็ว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 
ลง YouTube เลย
เร็ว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 ได้บ่ได้บ่ เร็ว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 ใกล้จะ1 นาทีแล้วนะ ตอนนี้46 นาทีแล้วหมดไหม เร็ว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  เร็ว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  หมดแล้ว5 4 3 2 1เย้ เย้ไหนเย้ดิได้รองเท้าครบไหมกบอลได้รองเท้าครบไหม เย้ไหนไหนเรามาดูรองเท้าครบไหม
ครบ
ครบไหนดูดิมันครบคู่ไหมน้องตังจัดคู่ดิ
หนึ่ง
อ่ะคู่ได้คู่ไหม ดูดิ ได้คู่ไหม ครบคู่เย้ตบมือเฮ้ชนะ เกมกกไข่นะคะ
เต้ แม่ไก่
<laughs> วันนี้มาทำอะไรตังแตม
วิ่ง
มาแล่น
มาวิ่งที่นานะคะ มาวิ่งที่นาใครก็ไม่รู้ แต่เป็นทางสาธารณะ วิ่งได้ บรรยากาศยามเย็น นกกำลังบินเกือบรัง อันนี้พี่ต่อผู้ขี้เกียจและชอบเลี้ยงไก่ แต่ไม่ยอมเก็บขี้ไก่ เฮ้ย กบอลกบอลแย่พี่ต่อดิกบอล
บอลครับ อย่าเหยียบครับ
มาปิดคลิปพี่ตังพี่ตังปิดคลิปหน่อย มา